โอเคครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมมาเล่นเกม Free Fire นะ ก็เป็น ผมมาเล่นในมือถือ นะครับ ผมคิดว่าในคอมน้องๆน่าจะไม่ค่อยชอบ ก็เลยมาเล่นในมือถือ เดี๋ยวก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผม ให้แวะมาทางนี้เลยนะครับผม เป็นร้านตุ้ยนุ้ยเติมเกมเนาะ ก็มีราคาตามนี้ ถ้าใครสนใจอยากเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
โอเคเดี๋ยวเราซื้อปืนรัวไปเลย ช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะ ก็ ผมบอกกันเลยว่าผมก็เล่นได้เหมือนกันในมือถือนะแต่ผมตั้งปุ่มไว้แล้วไง โอเค เพราะเผลออาจจะลื่นกว่าในคอมด้วยซ้ำ ภาพสวยกว่าในคอมนะครับในมือถือนะ รอครับผมแตกหนึ่งครับ ผมว่าผมลากหัวยากหน่อยนะ ในมือถือ ช่วยเหลือไป
Hooray! That was
โอเคครับผมเอาปืนลูกรักผมเลยแล้วกัน XM8 ที่ชนะโรบินมาได้ ปืนนี้แหละที่ขวาผมอยู่ตรงนี้นะ ขอปรับปุ่มไอ้ตรงนี้ก่อน ให้มันใหญ่ขึ้นสักเล็กน้อย แตกหนึ่งครับ ผมคิดว่าผมก็พอพิ้วอยู่นะ ผมบอกตรง แตกครับ แตกสอง เฮ้ยมันวอลเล็ตเข้า เอ้าผมโดนเลย จากไหนวะนะ อ๋อโดนจากข้างหลัง เพื่อนเอาหน่อยเพื่อน
Hooray! That was fast! Just like me.
โอเค มาต่อ 2,000 ที่ผมก็จะซื้อXM8 นะครับ ปืนคมที่สุดในจักรวาลเลย เฮ้ย ปืนฟรี M4 ว่ะทุกคน 160 นัดเลยเหรอ ปุ่มผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เวลาเล่นนะ เฮ้ย แตกหนึ่งครับ เฮ้ย แตกสอง เฮ้ยผมก็พอไหวนะ ผมก็พอตึงอยู่นะ เผื่ออาจจะพิ้วกว่าในคอมด้วยซ้ำไป กว่าเหรอ แต่เพื่อนผมก็เก็บได้ละเชื่อดิ เรียบร้อยครับ ลากหัว คม XM8 โอ้ไม่ เอาได้แล้ว โอเค
Hooray! That was fast! Just like me.
ในคอมนะครับผม มันจะดีอยู่ตรงซื้อของนี่แหละ มันจะซื้อไว โทรศัพท์มันจะซื้อช้า เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ในโทรศัพท์มันจะซื้อไว คอมมันจะซื้อช้า
ฉันมีนี่
เฮ้ย ผมนี่บอกเลยว่าตัวจริงเข้ามากัน เฮ้ย ตายวอ เฮ้ย ตานี้ชิลครับผม โอเคครับผม ผมลองมาเล่นในโทรศัพท์โชว์เฉยๆนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ